ใครล่ะ จะเป็นผู้มากอบกู้พระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองด้วยธรรมด้วยวินัยด้วยมรรคด้วยผล มันก็ยาก ยากมาก เมื่อองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด และพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตบุรพาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วดูสิ หลวงปู่มั่นใช้ผ้าบังสกุลจนถึงวันสิ้นลม ดูที่ตรงกับวัด อยู่ป่าจนถึงวันสิ้นลม ไม่รับสิ่งใดๆที่นอกธรรมนอกวินัยจนถึงวันสิ้นลม สง่างามที่สุดแม้ใส่รองเท้าสวมรองเท้าก็อยู่ในธรรมอยู่ในวินัย อย่างบุญลาเขมโตนี่โอ้งามว่า เข้าห้องน้ำก็ปั๊บมีสติ เดินมีสตินั่งมีสติ งามว่างั้น เป็นบุญของข้าน้อยหนอเป็นบุญของข้าน้อยหนออยู่นั่นแหละหลวงปู่ล่าเขมประตูวัดภูเจ้าก็ ยกย่องสรรเสริญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตว่าเลิศว่าประเสริฐ นั่นของแท้เป็นอย่างนั้น พวกเรานี่มีแต่ของปลอมกัน ก็มาคอมเมนต์เราว่าของปลอมเราก็ยอมรับ เราก็เพียรพยายามอยู่ต้องการเป็นของแท้อยู่นี่ ต้องการที่จะโดดเด่นรักษาหลักธรรมหลักวินัยให้โดดเด่น แต่เราไม่ต้องการโดดเด่นไง คือต้องการให้ทำให้วินัยโดดเด่น แต่จะเห็นก็ให้เห็นว่าโดดเด่นในการรักษาหลักธรรมหลักวินัย โดดเด่นในการเป็นพระดี ตามหลักธรรมหลักวินัย ถ้าจะโดดเด่นก็จะโดดเด่นแบบนี้ ไม่ได้โดดเด่นว่าเป็นคณาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีลาภสักการะมาก มียศถาบรรดาศักดิ์ ไม่ได้สนใจสิ่งนั้น ถ้าหมู่คณะ ยกย่องสรรเสริญว่าโดดเด่นหลวงปู่ก็ขอโดดเด่นตามธรรมตามวินัยไงที่พูดนี่ ถ้าหมู่คณะบอกว่าโอ้ไม่เข้าท่าผิดทางแล้ว หลวงพ่อน้อยผิดทางแล้ว ปฏิบัติแบบนี้ไม่มีวันที่จะสิ้นภพสิ้นชาติหรอกก็แล้วแต่ใจเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ที่พูดเมื่อกี้ไงเราจะโดดเด่นตามธรรมตามวินัย เดี๋ยวจะโดดเด่นที่เป็นลูกยอดกตัญญู เราจะโดดเด่นในการสละเป็นสละตายเพื่อรักษาพระพุทธศาสนา เราขอโดดเด่นอย่างนี้ เราไม่ได้โดดเด่นในการทำลายหลักพระวินัยนี่ พระวินัยบัญญัติภายหลังหรอกก็จะว่า เรารักษาก็ไม่ได้สนใจละจะทำแล้วก็ทำไปเลยก็จะว่า เห็นไหมล่ะ นี่ความเสื่อมของศาสนา เราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะเพียงพูดให้ฟัง มันเป็นหน้าที่ของพวกเราพระจะต้องดูแลรักษาปกป้องทั้งอุบาสกอุบาสิกาจะต้องรู้พระวินัยของพระ ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาคือรักษาหลักธรรมหลักวินัยให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงนี้แหละศาสนาก็จะยังอยู่คู่ประเทศชาติหรือคู่โลกตลอดไปตลอดไปตราบนานเท่านานขออนุโมทนาด้วยสาธุ